ไม่มองคอกนะคะ ยังไม่ให้เข้า
ยังไม่มองยังไม่ให้เข้า ให้หยุดก็หยุดใช่ไหมคะพี่เจน
ขาออกแล้วก็ไหลถลายลงนะคะ
นี่สวยคือลงนี่สวยมาก คืนนี้ทุลักทุเลจังเลย โอ้ยลูกเอาดู รู้สึกว่าสัตว์ทุกตัวที่พี่ปาที่นี่รักพี่ทุกตัวแล้วดูสิอ้อนทุกตัวเลยนะคะ ได้ใช่ไหมพี่
จะกอดได้จูบได้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีคนอยากเป็นม้าอีก <laughs> จูบได้โอ้ยหอมได้ด้วยเนี่ย
นิลมังกร
ไม่เหม็นเลย สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ วันนี้นะคะมาทำตามสัญญาก็คือจะมาขี่ควายนะคะ แต่ว่าขี่ม้ายังไม่แน่ใจ แต่ว่าควายเนี่ยได้ขี่แน่ๆ ชุดเตรียมพร้อมนะคะ เป็นทองกวาวได้ไหมคะ ขาดพี่คล้าวค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่เจนก็เอาควายเข้ามาแล้วนะคะ เรียบร้อย จะได้ไปขี่ข้างในนี้เลยตัวใหญ่มาก ไม่รู้นะคะว่าจะขี่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดู พี่เจนตัวนี้เหรอคะพี่เขาจะขี่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาข้างในเลย
แล้วขึ้นยังไงอะคะพี่
เดี๋ยวเอามันยืนตรงใกล้ๆนี่แล้วก็ขึ้น
อ๋อ
เอายางรถมามาเร็ว
เดี๋ยวเอาต่อ
โอ้
เหยียบขี้ไปแล้วค่ะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เหยียบขี้ไปแล้วค่ะ
มันดิ้นดีเหยียบนะ
อ๋อจริงเหรอคะ
จริงอ่ะ
ทำไมนะคะพ่อ ยังไม่ทัน
ผมได้มาอีกไม่ได้เหยียบอ่ะ
ได้ขี่ควายเลยเหยียบขี้ทำไมนะคะ
เดี๋ยวมาอย่างอีกไม่ได้เหยียบเลยอ่ะ
อ๋อ
อย่างอีกเหยียบเนี่ย
ว่าไงนะคะพี่เจน ตัวเมียคะพี่เจน
อันนี้ตัวเมียค่ะ
นี่ตัวเมีย ตัวที่ท้องเหรอคะ
เจ้าอันนี้ต้องแก
อ๋อกำลังเข้าคอก ปกติเอาเข้ามากี่โมงคะพี่เจน
ประมาณ5:30 6:00ค่ะ
5:30 6 โมง
ถ้ามันมาเข้ามาเองจะไปเอามันเข้ามา
อ๋อ อันนี้ไปใกล้ได้ไหมคะ
อันนี้มาได้แล้ว
โอ้ยไปใกล้ไม่ได้
มัน
<laughs> กำลังจะเดินไปดู
กิน กลัวกินนะคะ
อ๋อ มันกลัวกลิ่นใหม่
มันแปลกกินกลัวมันจะอันนั้น
แต่ว่าเขาสวยมากเลยอะ
อันนี้เป็นสายพัฒนาค่ะ
สายพัฒนาคือมันเป็นสายพันธุ์ใหม่แล้วใช่ไหมคะพี่เจนอ๋อ
ใช่ค่ะเป็นจะพัฒนาเป็นพันธุ์ใหญ่อะค่ะ
อ๋อ
เอาปอกควายงามมาใส่อะค่ะ
อันนี้มันเหมือนมันสูดกลิ่นใหม่ใช่ไหมคะพี่เจน
ใช่ค่ะเป็นกลิ่นใหม่
เนี่ยเราจะไปใกล้ไม่ได้ ก็ต้องรอเรียกมาให้มาเยอะๆใช่ไหมคะ
ให้มันมาทั้งหมดก่อน
ตอนนี้คืออยู่ตรงนี้หมดเลย
ตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วเพราะถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเข้ามันก็จะเริ่มเข้ามา
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวต้องรอเข้ามาอีกนะเมื่ออยู่ตรงฟาร์มที่เราไปเมื่อวานเลยค่ะ เนี่ยอันนี้เป็นข้อควายนะ
มาเลยมาเลย
เห็นไหมพี่เจนไปเรียกควายแล้วค่ะ
มาแรงแรงแรง
ดีนะวันนี้ไม่ใส่เสื้อชุดแดงมา ไม่งั้นนะโดนควายขวิดอีกละ เฮ้ย3 ตัวลูกหมู3 ตัวเมื่อวานนะคะ ดูสิ ไปนู่นละวิ่งไปนู่นละ ไปไล่ควายกับพี่เจละ ไปไล่ควายกลับมา เมื่อกี้กระต่ายหลุดนะก็ไปไล่กระต่ายช่วยนะคะ3 ตัว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นั่นมาแล้ว เราต้องออกไปจากคอกควายก่อนเดี๋ยวควายไม่กล้าเข้า เห็นคนสวยไม่กล้าเข้าคอกค่ะ มาแล้ว
โอเค
ตอนนี้พี่เจนก็พาควายเข้าคอกแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่เจน
อันนี้กิ่งทองค่ะ อันนี้เป็นพญาควาย
กิ่งทอง โอ้ ตัวนี้เป็นพญาควายนะคะ
อันนี้เป็นพญาควายตรงกับ
โอ้
คำตำนานคำเก่าที่เขาเล่าลือกันก็คือ หน้าแดนหางดอก ตัวนี้ชื่อใบยก
ชื่อใบหยกเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ตัวที่ตีสัตว์ไหมคะ
นี้
ใช่หยอหยอหยออ้าวปีจะขึ้นปีจะขึ้นไอ
ขึ้นเลยเหรอคะ
ขึ้นค่ะขึ้นเลยค่ะ <laughs>
อย่างนี้
ขึ้นขี่เลย
เฮ้ยพี่เจน
ตัวนี้มันไถนาได้ด้วยค่ะ
อ๋อหนูจะตกไหมคะ
ค่ะเอาขา
ให้น้องขวดไปเหรอ
ควบไปเลยใช่นั่งควบเลยค่ะ นั่งด้านข้างไม่ได้
อุ้ย อุ้ย
เออเอ้ยจับตรงโหนกเอาขาคีบท้องมันไว้ค่ะ
เฮ้ย จับตรงไหนคะพี่ อ๋อ
โอเค
เสียวอ่ะเฮ้ยพี่เจนไปไหน
มันก็จะเดินอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อ มันจะเดิน
ย่อย่อ
ปกติเขาก็ขี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าแบบมีคนมาเที่ยวหรือว่าเราเอาไปไถนาเงี้ยเขาก็จะขี่กันอย่างนี้
อ๋อ ความรู้สึกเหมือนตอนขี่ช้างตอนนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเสียวกว่า พี่เจนเดินเร็วมาก
อันนี้เราก็จะเอาวนอยู่ในคอกดีกว่า ถ้าเอาออกข้างนอกเดี๋ยวมันจะไปเรื่อยๆของมัน
อ๋อ อ๋อเขาก็วนอยู่แถวนี้นะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะถามว่าสนุกไหม เดี๋ยวของจริงค่ะพี่เจน อ๋อมันก็โดนวนอย่างนี้เหรอคะ
เอามาเลย
พี่มันดมที่หนูเหยียบหรือเปล่าคะ
ใช่
มันดมที่หนูเหยียบ
<laughs>
ชื่อใบหยกนะคะ ตัวนี้
พี่ใบหยก
พี่ใบหยก
ยังไม่มองคอกนะคะ ยังไม่ให้เข้า
ยังไม่มอง ยังไม่ให้เข้า ถ้าให้หยุดก็หยุดใช่ไหมคะพี่เจน
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้อ่ะหย
ถ่ายรูปุนะ
ดย่อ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 
ควายนี้ใช้ทำอะไรนะคะพี่เจน
คนสมัยก่อนเขาใช้ควายไถนาด้วย แล้วก็ขนของขนข้าวขนไม้
อืม อืม
คืออะไรที่มันหนักอะค่ะ คนเราขนขึ้นดอยไม่ได้เขาก็จะใช้ควายขนขึ้นไป
อ๋อตัวนี้คือสามารถขนข้าวขนไม้ได้เลยแทนช้างเลยเหรอคะ
ได้ค่ะ ใช่ลากท่อนซุงท่อนอะไรเงี้ยค่ะ
โอ
แต่มัน้ก็ไม่ถึงขั้นแบบท่อนซุงเหมือนช้างนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นไม้เป็นที่เขาเอาใช้จุดไฟอะค่ะ
อ๋อ
ทำที่ใช้ทำอาหารเป็น
ค่ะ
หลัวไม้ดังไฟอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนเมืองเขาเรียกหลัวไม้ดังไฟ
รัวไม้ดังไฟพี่เจนเคยขี่ไหมคะ
ค่ะ เคยค่ะ
เคยใช่ไหมคะอืมอันนี้คุ้นชินกับพี่เจนแล้วใช่ไหมคะ
เคย ก็คุ้นคุ้นอยู่บ้างว่าเราเลี้ยงมันนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้ากลิ่นใหม่มันก็จะมีแบบ ไม่คุ้นกลิ่นบ้างเงี้ยค่ะกลิ่นแปลกๆใหม่ๆมันก็จะทำจมูกดมดมอย่างเงี้ยก่อน
อืม อ๋อแต่ก็ไม่ทำอะไรใช่ไหมคะแต่เขาสวยมากเลยมันเป็นเขาพัฒนาไข่ควายพัฒนาแล้วหรือว่ายังเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นควายพื้นเมืองค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นควายพื้นเมือง เป็นควายตัวผู้ที่เขาใช้คุมฝูง
อ๋อจ่าฝูงเหรอคะ
ถ้าตัวเมียจะผสมมันก็จะ ตามตัวเมียเลย
อืมแต่เขาสวยมากเลยดูสิ
ค่ะ ใช่
<chuckles> โอเคขี่แค่นี้ก็พอใจละลงได้เลยใช่ไหมคะพี่เจน
โอ้ ลงได้เลยค่ะ ลงไปไหมคะ
ลง
เอาขาออกแล้วก็ไหลถลายลงเลยค่ะ เอ
นี่สวยคือลงนี่สวยมากคือคืนนี้ทุลักทุเลจังเลย
<laughs>
ชื่อพี่อะไรนะคะนี่ใบหยกนะคะ
ใบหยกค่ะอาจับได้
ตัวใหญ่มาก เฮ้ยเป็นบุญจริงๆได้ขี่ควาย
<laughs>
ชีวิตนี้ได้ขี่ทั้งช้างได้ขี่ทั้งควายนะคะเหลืออะไรอีกเหลือม้าค่ะ
เหลือม้าค่ะ
<chuckles> เหลือม้านะคะไม่ได้ขี่
<laughs>
อ่ะมันคือม้านี่ต้องมีเจ้าของเขาใช่ไหมถึงจะได้
เดี๋ยวเรานะ ม้านี่จริงๆจริงๆคือจับขี่ได้แต่ว่าพี่อะไม่สู้แรงมันไม่ไหวเพราะว่าแรงมันเยอะใช่ค่ะ
อ๋อพี่ตัวเล็ก ค่ะ บอกว่าสู้แรงม้าไม่ไหวนะคะแต่ว่าควายตัวใหญ่กว่าม้า <chuckles> พี่เจสามารถเอาควายได้
<laughs> ม้า คือม้ากับควายนี่แรงคนละอย่างนะคะตัวใหญ่จริงแต่ว่าแรงเวลาเรากระตุกมันเพราะว่าควายอะมันมีสายดังสายจมูกตรงจมูกมันนะเราจะเจาะจมูกมันแล้วก็เอาสายใส่เวลาใช่เวลาเราดึงเราอะไรมันก็เหมือนแบบกระตุกกระตุกให้มัน
อ๋อ ค่ะ อืม ดึงได้อ๋อ
เหมือนเตือนมันแบบให้หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ม้าเนี่ยมันจะไม่ได้เจาะสายดังมันจะได้ไม่จะไม่ได้เจาะจมูก
อ๋อ อืม
มันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ เวลาเราดึงหรือว่าถ้ายิ่งถ้ามันเจอตัวเมียอย่างเงี้ยค่ะเราจะเอามันไม่ค่อยอยู่
อืม อืม
ม้ามันจะคึกคักหน่อย
เห็นไหมล่ะคะได้ความรู้มาก เหมือนมาที่อนุรักษ์ควายไทยเลยค่ะ ไม่ต้องไปไกลนะเนี่ย
<laughs>
พี่เจนนี่คือความรู้แน่นมากจริงๆค่ะ คือถ้าเวลาคนปกติมาก็เดินแถวรอบคอกเนาะใช่ไหม
ใช่เดินรอบคอก
ค่ะ
แต่ถ้าม้านี่ถ้าคนส่วนใหญ่ถ้าเขาขี่เป็นนะคะ ถ้าเขาขี่เป็นก็จะให้เขาขี่ไปแถววัดถ้ำดอกคำไปแถวป่าแถวดอยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ขี่ไปถึงวัดป่าเลย
ใช่ค่ะ
ไกลมาก
ก็ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเขามาขี่ก็ประมาณ20กว่าโล
โอ้โห
ขี่ไปกลับ
คือไม่ต้องมีคนคุมเหรอคะพี่เจน
ใช่คือใช่ลูกค้าเขาขี่เป็นเขาก็จะขี่ไปคนละตัวกับเราใช่ค่ะ
ไปได้เลย ก็จะคุมม้าเองอ๋อเนี่ยล่ะ ต้องมาฝึกนะคะ ถึงถ้าอยากขี่เป็น
<chuckles>
อยากขี่ไปข้างนอกต้องมาฝึก เคยมีใครเอาม้าขี่ไปข้างนอกบ้างไหมคะพี่เจน
มีค่ะ
ไปในเมืองเนี่ยมีไหมคะ
มีค่ะไปในเมืองก็มี
จริงเหรอคะ
มีค่ะก็จะมีรุ่นน้องที่เขาอยู่กรุงเทพส่วนใหญ่เขาจะชอบมาขี่
อ๋อ โหเอาไปในเมืองอย่างนี้เลยเหรอคะ
แต่ ใช่ค่ะขี่ไปในตลาดพร้าวเลย
<laughs>
<chuckles> คือไปซื้ออาหารใช่ขี่ไปตลาดพร้าวแล้วก็ไปซื้ออาหารแล้วก็มาทำกินตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
มีคนขี่ไปจริงๆเหรอคะอ๋อ โอ้ย
แล้วก็จะมีพี่ที่เขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่เชียงดาวค่ะพี่เนทอะค่ะ
คลาสสิกมาก ค่ะ ค่ะ
คือพี่เขาขี่ม้าเป็นอยู่แล้วแต่เขาก็ชอบขี่ม้าพี่เขาก็จะมาขี่พาไปแถววัดถ้ำดอกคำรอบๆบริเวณในหมู่บ้าน
อ๋อ มันก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งในการขี่ม้าไปในเมืองนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ <chuckles>
เท่ดี พี่เจนกล้าขี่ไหมคะไปในเมือง
เออขี่ค่ะ
นี่ก็จะขี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ขี่ค่ะ ก็ขี่ไปกับน้องเขาที่เขาอยู่กรุงเทพเขาก็จะมาขี่ถ้าเขากลับมาเขาก็จะมาขี่ใช่
ตามกันไป อ๋อค่ะ เก่งไหมล่ะคะผู้หญิงคนนี้
<chuckles>
เก่งมากจริงๆ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ขี่ควายเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าพี่เจนอ่ะ การขี่ม้าเนี่ยเขาทำยังไง ดูพี่เจนนะคะว่าพี่เจนทำแบบไหน
รอนี้
นี่ ตัวนี้เลยสวยสง่ามากนะคะ
แต่ไม่ได้อาบน้ำนะคะ
แต่ว่าไม่ได้อาบน้ำก็เลยดำไปนิดหน่อย <laughs> นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ดูแบบใส่ข้างหลังด้วยนะคะ เพื่อให้ขึ้นไปนั่งแล้วก็ไม่เสียวเข้าไปข้างหลังนะคะ ดูน้องตัวนี้ อันนี้ชื่ออะไรนะคะพี่เจนถุงเงิน
ถุงเงินค่ะ
เนี่ยพี่ถุงเงินนะคะ พี่ถุงเงิน มีสองสีผสมกันสีขาวกับสีน้ำตาล พี่ถุงเงิน จับได้ไหมคะพี่เจน
ได้ค่ะ ตัวนี้จับได้
ตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่เจน
อันนั้นบุญหลายค่ะ
บุญหลายนะคะ บุญหลายนี่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมคะ
บุญหลายใช่ อายุราวๆกับถุงเงินเนี่ย
โอ้ยลูก เอาดู รู้สึกว่าสัตว์ทุกตัวที่พี่มาที่นี่รักพี่ทุกตัวเลยดูสิ อ้อนทุกตัวเลยนะคะ บุญหลาย ดูนะผม
เดี๋ยวรอแดงมาแป๊บนั้น
เนี่ย พี่กลัวมันมองไม่เห็น
หัวดึงหมดตึ้ง
ทำผมให้แต่ว่ามันไม่เหมาะนะลูก เอาปกติม้าทรงเนี่ยถูกละ
นี่บุญหลาย
คิดว่านะ พี่บุญหลาย พี่เจนบอกว่าใจดีนะคะ พี่บุญหลาย ดมอะไรลูก ถ้าจะได้กลิ่นสาบควายแน่นอนเมื่อกี้ที่พี่ไปขี่ควายนะคะ
อะไรเราอยากขี่เหรอ
<laughs> มัดผมได้ไหม เนี่ยถ้าไม่มีผมอะเนาะ ไม่แกล้งละไม่แกล้งละ เอาลูกเนี่ยหล่อเหมือนเดิม
มันแข็ง
ทำอย่างนี้แหละดีละมาเขาไม่เปลี่ยนแปลงละ
ขนมันแข็ง ระวังไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใจดีนะคะเนี่ย ขี้อ้อนนะ
ตัวนี้
เป็นหนุ่มใช่ไหม
แต่ตัวบักกัดตัวนี้นะ
เราเป็นหนุ่มใช่ไหมลูก เนี่ยดมตรงนี้พี่ตลอดเลยได้กลิ่นควายแน่ๆเลย
ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเอาอัน สอนละออนที
มาไม่ยุ่งกับทรงผมหนูละ บ๊ายบาย ตัวนี้นี่คือใช้ทำอะไรนะคะพี่เจน
ตัวนี้เคยเอาใส่รถม้าค่ะรถม้าที่เขาเอาขี่รถม้าลากอะค่ะอย่างเหมือนรถม้าที่ลำปางแล้วก็เวียงกุมกามอะค่ะเขาเอาใส่
อ๋อ จะเป็น
รถม้า
อ๋อจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้
แต่อันนี้อายุใช่อันนี้ตัวนี้มีอายุแล้วเขาก็คือเราปลดเกษียณให้มันมาพักผ่อนบ้าง
บทเกษียณโห
เลี้ยง
แสดงว่า
<laughs> มีเกษียณแล้ว
อายุเท่าไหร่คะพี่เจน
อันนี้10 กว่าปีมีค่ะ
10 กว่าปี
ใช่ค่ะ
โอ้แต่จริงๆนะคะลักษณะเท้านี่คือดูออกเลยว่าใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาจะไม่เหมือนตัวของที่เห็น
ใช่ถ้าเป็น ม้าที่เขาใช้ ลากรถเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าม้าใส่เกือกม้า
อ๋อใส่เกือกม้า
มันใช่มันจะมีเกือกม้าเป็นเหล็กอะค่ะ
ค่ะ
เหล็กเป็นวงเขาจะเอาใส่แล้วเอาตะปูตอกตอกลงเพื่อที่ว่า
อ๋อ
จะให้ม้าไม่เวลาม้าวิ่งบนถนนนะมันจะไม่ ยังไงเท้ามันจะไม่เดียมไม่อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เดียม
ใช่
ไม่ไม่ร้อนเหรอคะหรือว่า
แบบ ไม่ร้อนก็มีส่วนค่ะ
อ๋อคือ
คือเหมือนมันจะไม่แบบอะไรนะแบบเหมือนเรา เท้าเราอะเสียวๆอะค่ะ
อ๋อเหมือนเราเท้าเปล่าใช่ไหมคะก็เหมือนเรามีรองเท้าอ๋อ
ไม่ใช่ใช่ ใช่ไม่ให้มันเสียวเท้ามัน
ค่ะเออเป็นม้าใช้งานจริงๆเลยนะคะเนี่ย
แต่อันนี้ก็ปลดเกษียณออกมาละ
อ๋อ
อันนี้คือไม่เอาใช้แต่ก็จะเอามาให้เด็กๆขี่เล่น
ม้าทุกตัวมีชื่อหมดเนาะ อืมอ๋อเด็กๆส่วนมากจะขี่ตัวนี้เหรอคะ
ถ้า ใช่ค่ะก็เด็กและผู้ใหญ่ที่เขามาขี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะขี่ไอตัวใหญ่สองตัวนี้สีขาวแล้วก็สีน้ำตาลตัวนี้
อืม
ค่ะ
ขี่พี่บุญหลายนะคะทำไมต้องตั้งว่าบุญหลายคะ
ก็ มันเป็นชื่อที่เขาตั้งมาก่อนแล้วค่ะเป็นชื่อที่ตั้งมาก่อนแล้วเราก็เลยเรียกบุญหลายบุญหลายมา
อ๋อ บุญหลายแล้วตัวนี้ก็ม้านิลมังกร
ใช่ไอตัวนี้นิลมังกรตัวนี้ยังขี่ไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวอ๋อยังขี่ไม่เป็น
อันนี้ได้ประมาณ กี่ขวบนะมาอยู่ น่าจะประมาณ5 ขวบกว่าแล้วค่ะ
อ๋อเพิ่งจะ 5 ขวบเองนะคะ
5 ขวบ6 ขวบ เพราะว่า อันนี้ยังขี่ไม่เป็นแต่ว่าเชื่องเพราะว่าตอนเด็กๆนี่ คือแม่เสียก่อน แม่แกเสียก่อนตายก่อน
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยงมาแล้วมันก็อยู่กับเรามันก็เลยเชื่องอะค่ะ
อืมมันก็ไม่เวลานักท่องเที่ยวมาก็ไม่ทำเนาะพี่เนาะ
ไม่ทำค่ะก็จะให้จับ
อ๋อ
ลูบจูบกอดได้หมดค่ะเนี่ยตัวนี้
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่
กอดได้ใช่ไหมพี่
จะกอดได้จูบได้
เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีคนอยากเป็นม้าอีก
<laughs>
<laughs> จูบได้โอ้ยหอมได้ด้วยเนี่ย
นิลมังกร
ไม่เหม็นเลย โอ้หอมให้ได้จริงๆด้วย
<laughs> ไอตัวนี้จะเป็น
อายสาวอายสาวสาวหอมนิดหน่อย
ตัวนี้จะเป็น ตุ้มจิ๋ว อันนี้อายุอันนี้เป็นตัวน้องตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้องของตัวนี้
อ๋อตัวน้อง เอาแต่ตัวเล็กลงมาอีกนะคะอันนี้ก็ยังขี่ไม่เป็นใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ขี่ไม่เป็นแล้วก็มันเราไม่ค่อยได้จับมันก็เลยไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่
อ๋อ
มันจะแบบกลัวๆเรานิดหน่อย
ค่ะแต่มีสามสีอะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
เพราะ
ดำขาวน้ำตาล
อัน เล็บมันที่เป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะตัดแต่งใช่ไหมคะมันก็จะออกมาแบบนี้เขาเรียกว่าเล็บเท้าม้าเล็บเท้าพระอินทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล็บเท้าพระอินทร์ อ๋อถึงแม้จะตัดแต่งมาก็ช่าง
แล้วก็จะมีแท่นพระอินทร์อยู่ข้างหลังก็คือเขาอันนี้สมัยโบราณนะคะที่เขาถือที่เขาบอกก็คือมันจะเป็นแท่นพระอินทร์ก็เหมือนเป็นผ้าปกสีขาวอยู่ข้างหลังมัน
อ๋อถึงว่ามีลายข้างหลังใช่ไหมคะนี่
ใช่ เท้านี่เท้าม้าแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันค่ะคือถ้าตัวไหนเราตัดแต่งมันเนี่ยบางตัวมันก็ออกช้าแต่ตัวเนี้ยออกยาวกว่าเขาคือมันออกมามันก็จะแบบอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ความรู้แน่น อืม อืม
ออกไปด้านข้างหรือยาวออกมาด้าน
อ๋อเออจริงๆด้วยใช่หนูก็เพิ่งสังเกต
เหมือนรองเท้ามันนะคะเหมือนคือสมัยก่อนก็คือเปรียบเหมือนรองเท้าพระอินทร์ที่เขาใส่อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเรา โอ้ย
คือเหมือนเป็นตำรา
ค่ะยกนิ้วให้พี่เจนเลยค่ะตั้งแต่ถ่ายคลิปมาเป็นยูทูบเบอร์มานี่คือคนนี้สุดจริงๆผู้หญิงคนนี้คืออธิบายเยี่ยม <laughs> อันนี้ยังไม่ค่อยเชื่องกับคนใช่ไหมคะพี่เจน
ใช่ยังไม่ค่อยเชื่อมก็จะกลัวนิดหน่อยแต่ก็พอจับได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเค ที่มัน คือปู
แล้วว่า
อ่าน
เอา
ขึ้นทางซ้ายลงทางขวา อันนี้มันมีเชือกเนี่ยเอาเข้าไปทางในนะแล้วก็เหยียบ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยขี่แล้ว
อันนี้
ไป
ว่า
คือวิธีจับเชือกมานะคะ <laughs> พี่แดนบอกมา
จับแบบ จับเหมือนเราจับดาบอ่ะ
เหมือนเราจับดาบอ๋อ
อารมณ์ประมาณเหมือนเราจับดาบ เราจะมาตั้งเกิน
อ๋อ
แล้วก็จะมาคว่ำเกินแล้วก็จะมาอี้เกินก็คือในช่วงเราจับดาบ
ค่ะ
ง่ายๆถ้าเราจับดาบเนี่ยเวลาจับเนี่ยมันจะมั่นแต่ถ้าเราจับเนี่ยมันจะมามั่น
อืม
จับบิดเนาะจับอี้กับมามั่นแต่เราต้องจับแบบ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม
ตรงเหมือนเราจับดาบ
ค่ะ
เดินเนี่ย
ดึง ผมสั้นเลย
ทำดาบตรงๆ
อุ๊ยเสียว
ถ้ากลัวโต๊ะก็
เอาขาขีด
จับหัวอานหัวจับหัวอานเลยจับหัวอานไว้
สนุกดี มันเหมือนมันพามันออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ทุกสัดส่วนอะขยับหมดอะ
อืม
ถ้ากลัวจับหัวอานเลย
ค่ะนะคะ วันนี้นะคะพีชก็ได้ขี่ควายสมใจแล้วนะคะ และเดี๋ยวก็ให้น้องสาวนะคะ ขี่ม้าต่อเนี่ยสภาพอากาศก็ฝนตกนะคะ เย็นๆนะคะ ปิดคลิปกับพี่ม้านิลมังกรนะคะ ตัวนี้คือลูบได้หอมได้จริงๆอ่ะไม่หวงตัวเลยอ่ะ <laughs> ไม่หวงตัวเลยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะ สนุกมากพี่เจนก็ให้ความร่วมมือมาก แล้วก็สามารถไล่ควายเข้ามาให้พีชได้เลยนะคะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บอกก่อนปิดคลิปละอย่างเงี้ยวันนี้นะคะ พี่ขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ